สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับวันนี้พระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องในปัญญาจารย์บท7ข้อ20นะครับผมให้หัวข้อเน้นวันนี้ว่าไม่มีใครที่เพียบพร้อมสมบูรณ์นะครับในพระคัมภีร์1940บอกว่าด้วยว่าไม่มีคนชอบธรรมสักคนเดียวบนแผ่นดินโลกที่ได้ประพฤติล้วนแต่ดีและไม่เพลียงพล้ำเลยหนึ่งฉบับแคทอลิกบอกว่าไม่มีผู้ใดที่เป็นคนชอบธรรมบนแผ่นดินทำแต่ความดีโดยไม่ทำบาปเลยแล้วก็ต้องยอมรับนะครับว่าคนชอบธรรมในแง่มุมความบริสุทธิ์ในที่นี้ก็คือต้องไม่มีบาปเลยและใครล่ะครับที่เพียบพร้อมสมบูรณ์แบบโดยไม่ทำบาปเลยแม้แต่คิดนิดหน่อยก็ไม่มีโมโหก็ไม่เป็นจะอะไรก็ไม่มีทักอย่างเลยนะครับโกรธก็ไม่โกรธโมโหก็ไม่โมโหเป็นคนที่มีความรู้สึกนิ่งตลอดเวลานะครับคงจะเป็นไปไม่ได้นะครับไม่มีความรู้สึกอะไรเลยนั่นคนตายแล้วนะครับแต่พระคัมภีร์บอกว่ายังไงครับเมื่อไม่มีใครเพียบพร้อมสมบูรณ์แล้วเราควรทำยังไงอันที่หนึ่งครับพยายามเข้าใจความอ่อนแอของกันและกันเพราะทุกคนเนี่ยล้วนไม่มีใครสมบูรณ์ต้องพยายามเข้าใจความอ่อนแอของกันและกันนะครับพระคัมภีร์ว่าด้วยว่าไม่มีคนชอบธรรมสักคนเดียวบนแผ่นดินแล้วก็เข้าใจกันตัวเราก็อ่อนแอตัวคนอื่นก็อ่อนแอเช่นเดียวกันพยายามจะเข้าใจกันและกันครับในพระคัมภีร์ในสดุดีบทที่130ข้อที่3บอกว่าถ้าพระเจ้าทรงหมายความผิดไว้พระผู้เป็นเจ้าเจ้าข้าใครจะยืนอยู่ได้เราต้องพยายามเข้าใจนะครับว่าทุกคนไม่มีใครสามารถจะยืนต่อพระเจ้าผู้บริสุทธิ์ได้เพราะมนุษย์ทุกคนล้วนแต่ทำบาปทั้งสิ้นดังนั้นเองเรายืนต่อพระพักตร์ของพระเจ้าไม่ได้เพราะเราเองต่างเป็นคนบาปแต่เราขอบคุณพระเจ้าครับพระเจ้าต้องการให้เราเองนั้นเข้าใจว่าเราก็ต่างคนต่างเป็นคนบาปก็พยายามเข้าใจกันนั่นคือประการที่1ครับประการที่2คือนอกจากจะเข้าใจแล้วต้องพร้อมให้โอกาสคนบาปด้วยกันนะครับที่จะกลับใจเพราะเราเองเนี่ยนะครับได้รับโอกาสจากพระเจ้าพระคัมภีร์บอกว่าไม่มีคนชอบธรรมแม้แต่คนเดียวบนแผ่นดินโลกแต่ทุกคนได้รับโอกาสจากพระเจ้าเมื่อเราได้รับโอกาสจากพระเจ้าเราควรจะให้โอกาสกับกันและกันครับพระเจ้าให้โอกาสกับใครครับพระเจ้าให้โอกาสกับคนที่กลับใจต่อให้เป็นคนบาปขนาดไหนก็ตามกลับใจพระองค์ก็ให้โอกาสแต่พระองค์จะไม่ให้โอกาสคนไม่กลับใจครับถ้าไม่กลับใจพระองค์ไม่ให้โอกาสเพราะอะไรครับเพราะการกลับใจเป็นก้าวที่สำคัญที่สุดของการเปลี่ยนแปลงดังนั้นเองพระเจ้าต้องการให้คนเรามาถึงจุดที่กลับใจสังเกตในพระคัมภีร์นะครับพระคำของพระเจ้าบอกว่าไม้อ้อช้ำพระเจ้าไม่เคยหักไส้ตะเกียงเป็นควันจนจะดับพระองค์ไม่ดับเพราะอะไรครับเพราะพระองค์ทรงให้โอกาสทุกคนเสมอดังนั้นเองเราควรจะให้โอกาสกันและกันด้วยเช่นเดียวกันเมื่อเขากลับใจ ในลูกาบท17ข้อ3ได้บอกเราชัดเจนบอกว่าถ้าพี่น้องทำผิดต่อท่านเมื่อเขากลับใจแล้วจงยกโทษให้กับเขาเขากลับใจแล้วยกโทษให้กับเขาในคาลาเทียบท6ข้อ1บอกว่าถ้าจับผู้ใดละเมิดประการใดได้ท่านที่อยู่ฝ่ายวิญญาณจงช่วยผู้นั้นด้วยใจสุภาพให้เขากลับตั้งตัวใหม่การให้โอกาสคนนั้นไม่ใช่ให้โอกาสด้วยความรู้สึกขมขื่นนะครับแต่ให้โอกาสด้วยความสุภาพมันจะช่วยทั้งตัวของเราเอง และคนที่เราให้โอกาสนั้นได้รับสิ่งที่ดี สิ่งที่3ครับก็คือเพียรขอบคุณพระเจ้าสำหรับการช่วยเหลือของพระเจ้าการทรงไถ่ของพระเจ้า อันที่1คือพยายามเข้าใจ อันที่2คือพร้อมจะให้โอกาส พอที่3คือเพียรขอบคุณพระเจ้า ให้ขอบคุณพระเจ้าอยู่เสมอครับ เพราะอะไรครับ เพราะพระเจ้าให้เราเป็นคนชอบธรรมโดยโลหิตของพระเยซูคริสต์เมื่อพระองค์ได้ให้เราแบบนั้นให้เราขอบคุณพระเจ้าครับ ที่เราได้รับสิ่งดีๆจากพระองค์ และเมื่อเราขอบคุณพระเจ้าแบบนั้นแล้วเนี่ยนะครับ มันจะทำให้เราเองนั้นมีมุมมองต่อพระองค์เจ้า และต่อคนที่อยู่ข้างเคียงเราอย่างถูกต้องด้วยเช่นเดียวกัน แน่นอนครับ ไม่มีใครเพียบพร้อมสมบูรณ์ ให้เราพยายามเข้าใจกัน ให้โอกาสกับกันและกัน และเพียรขอบคุณพระเจ้าสำหรับความรักของพระองค์ที่มีต่อเราที่ให้โอกาสเรา ขอบใจก่อนครับ